ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMrseeyou นะครับเรามาอยู่ในเกม TalesRunner นะครับผม ชื่อผมก็ mriseeyou นะครับอยู่ในนี้เลยตัวละครนะครับ EXP ก็ 0 0 0 0 0 เลเวลยังไม่มีเลยนะเนี่ยนะ โอเคนี่มันเหลืออะไรครับสีผมเหลืออีก12วันโอ้โหใช้ไม่ใช้ก็ค่าเท่ากันนะครับเครื่องประดับไม่มีไม่มีไม่มีอย่างอื่นไม่มี ไม่มีอะไรๆทั้งสิ้นนะครับเรากลับย้อนกลับโอเค กลับมาวิ่งดีกว่าวิ่งด้วยโอเคเราวิ่งด้วยได้หรือเปล่าครับ เรดี้เราพร้อมแล้วนะครับตัวผมอยู่ไหนเนี่ยเป็นลูกไก่อยู่เลยลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบแล้วเราวิ่งยังไงแล้วครับลืมแล้วนะเนี่ย เรากดพร้อมแล้วใช่ไหม กดยังไงวะ ยังไงวะ กูงงครับ โอเคกดแล้ว กูงงงี้ครับขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผม โอเคลงมาแล้วแล้ววิ่งยังไงเนี่ย จะบอกตรงๆกูลืมแล้วนะคีย์บอร์ด skill อะไรเนี่ย มันช้าจังเลย จำ กดยังไงวะ วิ่งครับวิ่งแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ไม่วิ่งช้ากว่าเพื่อนเลยวะ ก็ต้องจำเป็นต้องไปทางไหนไหมนะครับ ผมไม่รู้นะว่าไปทางไหนเนี่ยมันมีเส้นชัยอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วมันจะไปทางไหนวะ ไปทางไหนกันวะ บอกกูด้วย กูยังไม่รู้ทางไปเลยวะ เฮ้ยใครโยนอะไรมาโดนกูวะเนี่ย มันใช้ยังไงผมยังไม่รู้เลยครับ วิ่งด้วย มันอะไรเนี่ยมันอะไรเนี่ย อยู่อันดับสุดท้ายป่ะเนี่ยผมโอเค ไม่รู้นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆครับ เล่นไม่เป็นนะครับบอกตรงๆเกมนี้บอกตรงๆเลย เขาเล่นกันยังไงวะ ผมก็ไปเรื่อยๆไปตามเขาเนี่ย เส้นชัยมันดูยังไงว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย อัดไปอัดไป เฮ้ยโดนอะไรวะ โดนแซงเลยเนี่ย มันใช้อะไรตรงไหนเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห ต้นไม้ดังนั้น โอ้โหไปยังไงวะ ของเส้นชัยข้างหน้ากูเพก โอ้ยเย็ดเอา สี่ เฮ้ยเฮียกูไม่ทันแล้ว โอ้โห โอ้โหแม่งเลยเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับเกมมันใช้ skill ยังไงวะ เราแค่เข้ามาสนุกสนานกันเท่านั้นนะครับผมอย่างน้อยผมก็ไม่ใช่ซี่สุดท้ายนะครับก็ เกือบจะสุดท้ายไปเลยทีเดียว โอเคเรามาสนุกสนานนะครับ สนุกสนานกันโอเคทำยังไง โอเคเล่นต่อสนุกสนานนะครับ ขออีกเกมนะครับเราพร้อมเสมอ ทำไมของคนอื่นเขามีชุดแบบหรูหรูยังไงวะ ทำไมกูไปยืนแม่งโคตรไกลเลยเนี่ย มันเป็นลู่หรือเป็นยังไงวะ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบ จริงจังอะไรมากนักนะครับผม ก็เป็นลูกไก่สีแดงทำไมกัน อะไรวะ โอเคเรามาเล่นกันต่อทำเล่นกันต่อแบบสนุกสนานพอหอมปากหอมคอ เย้ TalesRunner มันไม่ออก กดจำยังไงกูยังไม่รู้เลย ลงเป็นอะไรเนี่ย เอา เฮ้ย วิ่งอย่างนี้แล้วกูจะรู้ไหมเอา กระโดดยังไงฟะ เอากูก็ตกอยู่เนี่ย มันเล่นยังไงฟะ เอา เอาแล้วกูเล่นไม่เป็นเนี่ยมันจะให้กูทำยังไงเนี่ยกระโดด ไม่ได้ยังไงแล้วไปยังไงเนี่ยกูต้องไปยังไงวะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อ้ายโอเคแม่ง มันทำกูโง่อยู่ตั้งนานนะ โอเคเราพลาดไปแล้ว พี่มึงอย่าทุบอะไรกูนักหนาวะเอ้ย เอาเย็ดโหไม่แม่มึงอะไรวะเอา กูไม่ต้องไปละ ดี เอากูกะจังหวะไม่ถูกอีก โอเคเยี่ยม รอบนี้กูยอมแพ้นะครับยอมแพ้จริงๆนะครับไอเทม แล้วไม่กดอะไรปะ กูยังไม่รู้เลยเนี่ย โอเคเราอยู่ตรงนี้แหละเราช่างมันเถอะ เราปล่อยให้เวลาผ่านไปนะครับพอกูเล่นไม่เป็นนะครับเล่นไม่เป็นแล้วกดปุ่มอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ดี สัก ผ่านไปได้ก็ดีละ เรากลับมาที่นาฬิกาอีกแล้ว โอเคครับ คนเล่นไม่เป็นไม่ผิดนะ กว่าจะเข้าใจระบบการเล่น ไปไหนเนี่ย เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย โกงทะลุมิติได้ด้วย เฮ้ยไปไหนฟะ ออกมาถือต้นไม้แหละ เชียร์อะไรเชียร์อะไรไง กูว่าแล้วหลังที่หลังเลยครับหลังเลยเนี่ย โอ้โหเชียร์เลย แล้วยังไงเนี่ย มันยังไงฟะนี้เนี่ย โอเคแม่งเอ้ยตกใจกู โอ้โหแม่งมันเล่นยังไงฟะมันเล่นกันได้ไงฟะ โอ้โห กูยอมเลยเนี่ย เล่นไม่เป็นจริงๆครับเล่นไม่เป็นโอ้โหจะเข้เยอะชิบหาย ชิบหายแล้วกู โดนป่ายเข้แหละ ที่สุดท้ายผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเล่นยังไงครับ โอเคแม่งที่สุดท้ายแบบสุดท้ายไม่รู้ท้ายที่สุดเลยอะเนี่ย เราก็มาผมปากผมคอเกม TalesRunner นะเอ้ยอะไรวะ TalesRunner นะไทยเกมชื่ออะไรไม่รู้ชื่ออ่านยากลำบากเกิน up level แล้ว อัพได้ไงวะ โอเค สู้ๆยังไงกูเล่นไม่เห็นเป็นเลย โอเค เราพร้อมเสมอครับเราหัดเล่นเราไม่มีปัญหาเฮ้ยจากลูกไก่สีแดงกลายเป็นลูกไก่สีเหลืองไงเนี่ย เล่นต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนลูกไก่ไปเองมั้ง โอเคช่างมันเถอะ TalesRunner ลุย ยังไม่ลุยอ่ะ อะไรคือ08574โอ้โหมันจะเจกเบอร์โทรกันเลย222ไอ้ที่อะไรอ่ะ เล่นไม่เป็นนะ ฮะ ขอโทษฉันวิ่งเร็วกว่าไอ้มา กูเล่นไม่เป็นและกดปุ่มยังไม่ถูกเลย กระโดด control นะครับ โอเคเข้าใจแล้ว shift เพิ่มความเร็วใช่ไหม Z คืออะไรวะ ตอนตกใช่ไหมเพื่อกันการกระแทกใช่หรือเปล่าวะ spacebar โอ้ ปุ่มมันสับสนเหลือเกินแม่งไงกูจะกด นิ้วจะพันกันแล้วแม่ง โอเค จำอันไหนวะ อีกแล้ว เกมนี้อีกแล้ว รอบนี้กูวิ่งมั้ง โอเค เย่ รอดไปได้ไงวะ วาย ทำไมมันวิ่งแม่งมีแสงแบบโคตรเร็วเลยเว้ย ไอ้เชี่ยแล้วโดนแล้วไงกู ว้าว้าอีกก็ไอ้เชี่ยยังโดนอีก ไอ้ยะไอ้หาย ไอ้กระโดดฮะไม่ใช่ที่สุดท้ายเว้ยรอบนี้ เฮ้ย เยี่ยม เยี่ยมเลย จอร์ด รีบไปเลยจอร์ด เอ้ยเคยวางกับดักกูไว้ สัตว์เอ้ยมันวางกับดักยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกันครับเราก็ไม่รู้ครับ ไปแล้ว เราไม่ได้เป็นที่สุดท้ายนะครับเราเกือบรองสุดท้ายประมาณนั้น <laughs> ไม่เป็นไรครับเรามาสนุกสนานหอมปากหอมคอสนุกกับเพื่อนฝูงกันนะครับไม่รู้จักใครสักคนเลยครับ โอเคเรามาแบบ เฮ้ยมาแบบแซงกูได้ไงวะ เฮ้ยใช้ความเร็วแม่ง โอ้ยเย่ ไปวางกล้วยไว้เนี่ย แม่งนิสัยแย่มาก เฮ้ยลิงลิงลิงเอ้ยเหยียบกล้วยมึงเอ้ยตายเลยเว้ย เราอยู่ที่สุดท้ายอีกแล้วเลยที่โลอีกแล้วโอ้เย่ เอาตกตกตก เคเอ้ยกูเหยียบหางหน่อยมึง ขอโทษด้วยนะครับ เอ้ยจะเคโอ้ยโอ้ย จะเคมึงจะทำอะไรกูเนี่ย เอาเดินบนน้ำแม่งเดินโคตรลำบากเลยเนี่ย ไอ้เอสเคที่6แล้วครับเราลังที่สุดท้ายไว้ เราเทพสุดท้ายครับ เอาไอ้เคมึงทำอะไรกูวะ เฮ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ยยา เอ้ยดูอะไรวะ มึนหัวเลยแม่งเลย โอเค เรายังไม่เป็นที่สุดท้ายครับตอนนี้ แต่อีกสักครู่ไม่แน่ครับ เอาไปไหนเนี่ย แล้วมันขึ้นยังไงครับ เอาขึ้นไม่ได้อะ โอเคกูไม่รู้เองไงว่ามันต้องขึ้นแบบนี้ เฮียมันเล่นยากว่ะ โอ้ยยูฮูแม่งเลย โอ้โหโอ้โหนี่เกมเลยเนี่ย อ่าฮะ ถ้ามึงตกลงมาแบบนี้ลังสุดท้ายเลยนะโอ้ย เอา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูจะไม่ที่สุดท้าย กูจะไม่ที่สุดท้าย โอเค ไปก่อนไปก่อนไอ้ โอ้โหเกือบสุดท้ายเลยไงอะไรของมันวะเนี่ยเกมเล่นยากว่ะ เล่นยากเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับ
อีกสักครั้งไหมจ๊ะ
โอเคครับ สุดยอดครับขอบคุณนะครับที่มาเล่นกับผมเรียกว่าให้ผมเล่นด้วยครับสนุกสนานหอมปากหอมคอเลยทีเดียวครับ เปิดแผ่นป้ายนี่มันคืออะไรครับผมไม่รู้อ่ะ โอเค ไม่ไหวครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะไว้เจอใหม่กับผม TheMrseeyou ครับกับเกม TalesRunner นะครับ